สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ
แตกตื่นตกใจ ดาราสาวเล่านาทีระทึก เครื่องบินล้อระเบิดหนีตายกันวุ่น เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2023 สื่อฮ่องกงได้รายงานว่า คาเธ่ย์แปซิฟิกเที่ยวบิน CX880 มีกำหนดออกเดินทางจากสนามบิน เช็คแลมคุกของฮ่องกงไปยังลอสแอนเจลิสในช่วงเช้าวันนี้เกิดอุบัติเหตุล้อระเบิด ลูกเรือตรวจพบข้อพลาดทางเทคนิคระหว่างการตรวจสอบก่อนบิน ซึ่งนำไปสู่การยกเลิกเที่ยวบิน โดยผู้โดยสารได้การรับอพยพใช้สไลด์ฉุกเฉิน 6 ตัว และ 11 คนในจำนวนนี้ได้รับบาดเจ็บอย่างเล็กน้อยระหว่างขั้นตอนอพยพ ก่อนที่จะส่งตัวไปที่โรงพยาบาล หนึ่งในผู้อยู่ในเหตุการณ์คือดาราสาวชื่อดังของฮ่องกงวัย 42 ปี อย่างซีรีนาลี เธอเล่าบรรยากาศในช่วงเวลานั้นมันน่ากลัวมาก เพราะเครื่องบินกระแทกพื้นอย่างแรง ระหว่างนั้นกำลังจะขึ้นบินสถานการณ์ตอนนั้นดูวุ่นวายมาก ขอบคุณแหล่งข่าวจาก Entertain Tini ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ